สวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามีความคิดที่จะอยากให้พวกเรานำเสนอสภาพปัญหาภายในโรงเรียนของเรา ว่ามีเรื่องใดบ้างที่ทุกคนอยากจะนำเสนอ
เลยค่ะ เราคิดว่าสภาพปัญหาของโรงเรียนเรานั้นมีมากมายเลย
จริงที่สุดเลย เราอยากเสนอเรื่องการประหยัดน้ำมั้ย เพราะมันเป็นปัญหาของโรงเรียนเรามานานมากแล้ว
นั่นสิ เป็นความคิดที่ดี โรงเรียนของเราเกิดปัญหานี้มานานมาก
เรามาร่วมกันจัดกิจกรรมการใช้น้ำอย่างคุ้มค่าและประหยัดกันเถอะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลย พวกเราต้องทำกิจกรรมนี้ให้สำเร็จเพื่อประโยชน์ต่อโรงเรียนของเรา ใครเห็นด้วยยกมือขึ้น งั้นเราไปกันเลย โรงเรียนบ้านเขาหอมประสบปัญหาเรื่องน้ำมาอย่างยาวนาน เนื่องจากสภาพที่ตั้งของโรงเรียนอยู่บนเขาที่มีเนิน น้ำที่ใช้ก็สูบมาจากบ่อบาดาลของโรงเรียน บางวันขาดน้ำขนาดที่เข้าห้องน้ำไม่มีน้ำใช้เลย ทางโรงเรียนได้แก้ไขโดยการขอความช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อน ให้องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อนนำน้ำมาเติมให้กับโรงเรียนบ้านเขาหอม สัปดาห์ละสองเที่ยว เพื่อเอาน้ำที่ได้รับจากองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อนมาใช้ภายในโรงเรียน ก็พอช่วยบรรเทาให้โรงเรียนได้มีน้ำใช้ไม่ขาด ทั้งนี้สภานักเรียนโรงเรียนบ้านเขาหอม ได้จัดกิจกรรมรณรงค์เรื่องการประหยัดน้ำให้นักเรียนทุกคนรู้ถึงคุณค่าและความสำคัญของทรัพยากรทางน้ำ ให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นของน้ำ โดยเริ่มจากการประชุมสภานักเรียนโรงเรียนบ้านเขาหอม พูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นของโรงเรียน และนำมาเป็นแนวทางในการทำกิจกรรม ซึ่งครั้งนี้สภานักเรียนโรงเรียนบ้านเขาหอม ได้เห็นปัญหาของโรงเรียนที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเรื่องการขาดน้ำที่ใช้ภายในโรงเรียนบ้านเขาหอม จึงจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมหน้าเสาธง เรื่องคุณค่าและการประหยัดน้ำ สอง เดินรณรงค์ให้ทุกคนรู้คุณค่าของน้ำ สาม ติดป้ายประชาสัมพันธ์รอบๆบริเวณโรงเรียนบ้านเขาหอม สี่ จัดเวรเดินตรวจตราบริเวณโรงเรียน คอยสอดส่องและเฝ้าระวังสำหรับนักเรียนที่ไม่ปิดน้ำก่อนออกจากห้องน้ำ อ่างล้างมือ และก๊อกน้ำภายในโรงเรียน ห้า คอยให้ความรู้กับพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ เกี่ยวกับคุณค่าของทรัพยากรทางน้ำ ทั้งนี้สภานักเรียนโรงเรียนบ้านเขาหอม หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนจะเห็นความสำคัญของทรัพยากรทางน้ำของโรงเรียนบ้านเขาหอม เพื่อเป็นประโยชน์และสามารถแก้ปัญหาให้กับโรงเรียนที่พวกเรารักได้อย่างยั่งยืน สภานักเรียนโรงเรียนบ้านเขาหอม